วันๆไม่คิดอะไร คิดแต่จะเลิกล้ม คิดแต่จะปฏิรูปนะคะคิดแต่จะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนสันดานตัวเองก่อนค่ะ เอาประเทศให้รอดก่อนค่ะ ถ้าประเทศไม่รอด มึงเองก็ไม่รอดเช่นเดียวกัน มึงจะไปอยู่มุมไหนของโลกนี้คะที่จะได้อย่างใจมึงทุกอย่าง ที่จะเป็นแบบเนรมิตเนี่ย มึงคงต้องตายหรือไม่ก็นอนหลับแล้วก็ฝันไปค่ะ ตื่นตื่นตื่นเลยนะคะ พวกมึง นะคะ กางเกงช้างก็ยังมาเป็นประเด็น คณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ลาออกก็บอกว่าเห็นไหม ทำงานนู่นนี่นั่นดิฉันพูดตรงๆเลยนะว่าการทำงานทุกอย่างโดยเฉพาะการทำงานที่เป็นระบบเป็นทีมเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยบอลไทยมันไม่ต้องไปถึงบอลโลกแล้วค่ะ มันเอาแค่เอเชียอาเซียนเนี่ยนะคะมึงยังไม่รอดเลย เพราะคนไทยมันเป็นแบบนี้ชิงดีชิงเด่น และไม่ต้องการให้ใครเกินหน้าเกินตา โดยเฉพาะการที่ทำงานเพื่อชาติเนี่ย มันต้องใช้ความเสียสละอย่างสูง ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องมาทำค่ะ แล้วประเทศไทยเนี่ยนะคะไม่ต้องไอ้พวกสื่อนะคะพวกสื่อปากหมาสื่อปากหนอน สื่อทรยศหักหลัง สื่อที่แม่งคอยแทงข้างหลังขนาดทั้งที่ตอนนั้นยังอยู่กับเขาแดกข้าวบ้านเขาแล้วด่าเขาทุกวันเนี่ย วันนี้เนี่ยนะคะไม่ได้แดกข้าวเขาแล้วไปแดกข้าวคนอื่นด่าหนักกว่าเก่าเนี่ย ถามว่ามึงเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับการเป็นรัฐบาลกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมาทำตรงนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่ากลุ่มนี้เขาไม่ดีหรืออะไร แต่มันไม่ได้หน้าที่มึงที่จะมานั่งบอกว่าเห็นไหมใครไปทำงานด้วยก็ไม่ได้เพราะแม่งเอาแต่ใจตัวเองเพราะไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เขาเป็นรัฐบาลเขาเป็นผู้บริหาร ถ้าคนที่จะเข้ามาทำงานไม่รับนโยบายของผู้บริหารมันก็ทำงานกันไม่ได้ก็เรื่องปกติ และประเทศไทยเนี่ยนะมีคนอยู่แค่นี้เหรอฮะมีอยู่แค่20กว่าคนนี่เหรอฮะที่มันจะทำงานเพื่อประเทศได้อะ ดิฉันบอกว่าไม่ต้องไปแคร์เลย no สน no care แล้วไม่ต้องไปดูนะคะในโซเชียลในโซเชียลมันไม่ได้สามารถที่จะ ใช่มันอาจจะขับเคลื่อนความรู้สึก นะคะหรือขับเคลื่อน ในเรื่องประเด็นต่างๆได้ แต่ว่าในที่สุดไม่ว่าจะเป็นอะไรไปตัดสินที่ศาลทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะหรือมึงจะกำลังด่าใครอย่างเมามันในวันนี้ถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมาเรื่องสู่ศาลมันก็ต้องอยู่ที่ศาลทั้งนั้นแหละค่ะฉันไม่เคยเห็นใครนะคะที่เวลาที่ไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์มึงอยู่หน้าบัลลังก์มึงก็โดดเดี่ยวทั้งนั้นแหละค่ะมึงเอากองเชียร์หรือมึงจะเอาแดนเซอร์อะไรไปไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ นะมึงก็ต้องไปยืนฟังว่าตกลงเนี่ยเขาจะให้มึงอยู่ยังไง ทุกคนนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปถ้าไปแคร์โซเชียลจนกระทั่ง บริหารงานหรือทำงานนะคะด้วยแรงขับเคลื่อนอาจจากการด่า หรือน้ำลายของคนพวกนี้ประเทศชาติมันก็ไม่ไปไหนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเวลาดีไหม <laughs> นะคะส่วนคนที่มาแซะดิฉันเนี่ยนะคะ บอกว่าโอ้โหมึงรู้ดีจังเลยนะ เรื่องของคนอื่นเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยนะคะมึงเป็นคนประเภทไหนเนี่ย นะมึงรู้เรื่องทุกคนเลย รู้เรื่องตัวเองบ้างไหมโอ้โหควาย ถ้ากูไม่รู้เรื่องตัวเองนี่ก็บ้าแล้ว แต่ปัญหาก็คือว่ากูด่าคนนั้นคนนี้แล้วมึงเสือกอะไรคะมึงก็ตามด่าหรือตามดูกูเพื่อ <laughs> ใช่มีค่ะ แล้วก็มีเยอะด้วยก็วันนี้ถึงรถติดไงฮะพี่ป้อมถึงได้บอกว่ามีรถติดมีทั้งม็อบนะคะที่ไปให้กำลังใจพรรคพวก มีทั้งม็อบที่ทำเนียบนะคะแล้วอะไรนู่นนี่นั่น ก็ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ค่ะพอเข้าสู่หน้าแล้งเนี่ยฤดูนี้เนี่ยนะคะมันเป็นฤดูที่ดิฉันบอกว่าปกติถ้าไม่มีเรื่องของการเมืองเนี่ย ก็จะมีแรงงานหลั่งไหล เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูที่ไม่ใช่เป็นฤดูทำนาหรือฤดูที่เขาจะมาเพาะปลูกอะไรเนี่ยเขาก็จะมาหางานทำอันนี้พูดเลยนะคะ เพื่อไทยทำหาอะไรก็ถูกด่า นะคะขนาดเรื่องของกางเกงช้างที่เขาจะส่งให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเขาจะคือเป็นไม่เป็นเนี่ยมันไม่อะไรหรอกเราก็ขายกันมานานกางเกงช้างจริงมันฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวมานานแล้ว ส่วนมันจะผลิตจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมึงจะขอโทษนะคะมึงจะอุจจาระไม่ให้สุนัขรับประทานเลยนะคะ การแข่งขันกันวันนี้ถ้ามึงไม่จดลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะเขาก็ย่อมจะเอาไปทำได้ นะทีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาจะซื้อของเนี่ยเขาก็ต้องดูคุณภาพเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการคนไทยหรือพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเนี่ยเราก็ต้องรักชาติเราเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราจะ เห็นว่าของจีนมันถูกขายได้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าเราจะขายได้ได้กำไรเยอะ แต่ถ้าผลเสียก็คือสินค้าไปใช้แล้วไม่ถูกไม่ทนไม่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะขายคือทำให้ประเทศเสียด้วยแล้วตัวคุณเองก็เสียหายวันหลังคนก็จะไม่เข้าร้านคุณอะไรนู่นนี่นั่น เพราะการท่องเที่ยวจริงๆแล้วมันคือปากต่อปากการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกคือปากต่อปากนะคะ ถ้าคนไทยรักชาติจริงๆเนี่ยนะคะเราไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะว่าใครจะมาทำ นะ แล้วทำไมถึงกลายเป็นว่าถ้าสมมุติว่าจีนทำแข่งแล้วก็คือเพื่อไทยมันผิดรัฐบาลแม่งเลวเฮ้ยมันไม่ใช่ดิฉันก็งงกับตรรกะความคิดของคนไทยอ่ะ คือการค้าขายวันนี้นะคะคุณจะต้องแข่งกับเขาคุณไม่ใช่ไปกีดกันไม่ให้เขาขาย ที่สำคัญเลยก็คือนะคะถ้ามันมีการจริงๆนายกพูดถูกต้องมากเราควรที่ต้องจดลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ทำไปค่ะที่มันจะเป็นการรักษาสิทธิ์ของคนไทย รักษาผลประโยชน์ของคนไทย นะคะเราควรพัฒนาเรื่องของคุณภาพ เห็นไหมคะคือกางเกงพวกนี้มันเย็บโหลคือของอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าหรืออะไรนะคะ ของอะไรที่มาจากจีนเนี่ยมีใครไม่รู้บ้างว่ามันไม่ทน นะคะทุกวันเนี่ยไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นชาร์ปโตชิบ้าหรือแม้กระทั่งโซนี่เนชั่นแนลเนี่ยนะคะเจ๊งหมดเจ๊งเพราะอะไร เจ๊งเพราะว่าจีนเนี่ยนะมันทำพวกนี้ออกมา ดิฉันจำได้ว่าในช่วงของการที่มี วิดีโอใหม่ๆหรือมีซีดีหรือมีอะไรเข้ามาเรื่องก๊อปหนังอะไรพวกนี้ทำตลาดโลกเจ๊งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปด้อยค่าตรงที่ว่าแบบโอ้โหดูสิ มึงทำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะตอนเนี้ยกางเกงช้างมาจากจีนทั้งนั้นแต่ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนไทยคุณรักชาติจริงเนี่ย นะคะคุณก็อย่าไปซื้อของเขาสิ แล้วคุณพัฒนานะคะคุณภาพมันให้ดีๆ เปรียบเทียบให้ดูเลยว่าซื้อของเราแม้แพงกว่าคือเงินที่คนต่างชาติเข้ามาใช้ของเราเนี่ย เงินเขาเนี่ยนะคะมาเงินเขาใหญ่ เพราะนั้นเขาไม่ค่อยแคร์หรอกค่ะว่าของคุณถูกถ้าสมมุติว่ามันมีถูกนะคะกับมีดีหรือทั้งถูกทั้งดี ที่ไปเปรียบเทียบกับถูกชิบหายอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนมันพูดทำนองเหมือนกับแบบว่าคนจีนมันมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยมันก็จะต้องซื้อกางเกงช้างซึ่งเป็นอะไรที่เราเชิดชูอะไรกันนักหนาแต่มันก็ซื้อของมันกลับไปเราไปห้ามเขาได้เหรอฮะ แล้วเขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อซื้อกางเกงช้างเหรอคะ ซื้อกางเกงช้างแล้วนั่งเครื่องบินกลับบ้านมันเลยเหรออีพวกบ้า ตลก ถ้ามึงคิดแบบนี้มึงไม่ต้องค้าขายค่ะมึงไปทำอย่างอื่น มึงไม่ต้องรอจีนแล้วค่ะเพื่อนๆคนไทยด้วยกันเนี่ยอะไรที่มันขายดีเขาก็ก๊อปเขาก็ช่วยกันทำอยู่แล้วมือใครยาวสาวได้สาวเอาใครใครค้าก็ค้า นะใครไม่มีปัญญาก็ไปทำอย่างอื่น นะประเทศนี้ถ้ามึงไม่ได้ขายกางเกงช้างนะคะคือมึงไม่ตาย แล้วก็มาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะประเทศไทยมันมีระบบอุปถัมภ์ คำว่าอุปถัมภ์เนี่ยดิฉันบอกว่าไม่เห็นจะน่าเกลียดอะไรเลย มันมีที่ไหนในโลกนี้บ้างที่ไม่มีการอุปถัมภ์ค้ำชูกัน ประเด็นมันก็คือมึงอุปถัมภ์อะไรล่ะ ถ้าเกิดว่าอุปถัมภ์คนไทยไปอุปถัมภ์คนที่เขายากจนคนที่เขาลำบากเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งการไปอุปถัมภ์เด็กกำพร้าเนี่ย มันคือเสียหายอะไร นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนทุกองค์กรเรื่องของการไปอุปถัมภ์กันอะไรกันเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องดีนะคะการอุปถัมภ์เนี่ยมึงไปเอามุมคิดอะไรมา ที่บอกว่าประเทศนี้นะเป็นระบบอุปถัมภ์มันถึงให้ทำให้เรื่องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นใช่ดิก็มึงอุปถัมภ์กันผิดๆอ่ะ นะคะผิดๆเช่นอะไรเช่นมีการนับรุ่นนับ เขาเรียกอะไรนะนับรุ่นกัน นะคะ คือไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายอะไรพวกนี้ก็คือระบบอุปถัมภ์ไหม ดิฉันบอกว่าประเทศชาติได้อะไรอันนี้ไปตำหนิอะไรกันอย่างนี้ได้ แต่ประเภทระบบอุปถัมภ์ของคนพวกนี้ที่พูดเนี่ยเจตนาก็คือต้องการจะบอกว่าประเทศไทยต้องยกเลิกระบบพวกนี้ให้หมด นะคะระบบเจ้าขุนมูลนายระบบพี่ระบบน้องนะคะระบบเครือญาติอะไรพวกนี้ต้องยกเลิกให้หมดถามว่ามึงยกเลิกได้จริงเหรอในเมื่อความเป็นมนุษย์เนี่ยมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมอ่ะ มึงอยู่บนเขามึงทำได้ค่ะมึงเข้าไปอยู่ในถ้ำเลยไอ้ควาย มึงพูดอะไรกันแต่ละอย่าง แล้วกลายเป็นว่าเพื่อไทยเนี่ยนะเขาทำตรงนี้เนี่ย รัฐบาลที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยประชาชนหรือภาคเอกชนไม่สนับสนุนเขาทำไม่ได้ละค่ะ มึงอย่าไปคิดว่าเขาขนาดนั้น แล้วทุกวันนี้ที่นั่งด่าด่าด่าอยู่เนี่ยในขณะที่เขาทำงานเนี่ยนายกทำงานจนไม่สบายหายปุ๊บก็ไปเลยแล้วก็ไปด้อยค่าศรีลังกาอีก มนุษย์ไทยเนี่ยมนุษย์คนไทยเนี่ยเดี๋ยวว่ามึงเช็คสมองมึงบ้างนะ มึงจะมาทำแบบนี้หรือพูดอะไรอยู่แบบนี้เนี่ยไม่ได้ นะทุกประเทศในการทำนโยบายหรือก็แล้วแต่เขาก็มีคนทั้งคนด่าคนชมแต่เขาเคารพเสียงข้างมากไง เขาเคารพคนที่จะเข้ามาทำการติติงเป็นสิ่งที่ทำได้แต่มึงไม่ใช่เหมือนกับแบบว่าโอ้โหแม่งไม่ต้องเข้ามาทำเหี้ยอะไรหรอกมึงออกไปเถอะให้คนรุ่นใหม่เขาเข้ามาทำคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ทำอะไรมึงนั่งแก้ตัวแก้ต่างมึงนั่งหาหลักฐานมายันเรื่องหนีทหารเรื่องนู้นเรื่องนี้ของมึงมึงก็หมดเวลาแล้ว แล้วล่าสุดศาลตัดสินแล้วเห็นไหมฮะ คือการกระทำทุกอย่างเนี่ยดิฉันพูดได้เลยนะคะว่า คนเราเนี่ย นะคะตัวดิฉันเองหรือพวกเราทุกๆคนเนี่ย เราก็ไม่เคยชอบระบบแบบนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นเผด็จการที่เข้ามายึดอำนาจหรืออะไรพวกนี้เราก็ต่อต้านกันมาโดยตลอด แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่แล้วมึงพยายามจะโยงว่าเอาก็เศรษฐามันได้เป็นนายกก็เพราะพวกนั้นมันยกมือให้พวกเผด็จการพวกกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยมหาเหวอะไรของมึงเนี่ย ถามจริงๆว่ามึงเข้าใจคำว่าอนุรักษ์นิยมขนาดไหนแล้วมึงเข้าใจคำว่าเสรีนิยมเนี่ยนะคะลึกซึ้งขนาดไหน การที่เราไปศรีลังกาเนี่ยนะไปเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะถ้ามึงไปไหนแล้วไม่มีใครเขาอยากเซ็นสัญญาทำหาอะไรกับมึงนะมึงต้องพิจารณาตัวเองค่ะ นะประเทศทุกประเทศเนี่ยหลังจากที่เขามีปัญหากันคือประเทศที่พูดเนี่ยก็คือเขามีปัญหาเรื่องการที่ประชาชนลุกฮือมาอะไรนู่นนี่นั่นเกิดการทุจริตแล้วประเทศเขาค่ะมึงไม่ต้องโยง นะคะเสร็จแล้วไหมคะเสร็จแล้วเขาก็ต้องเอาประเทศเขาให้อยู่ก็ทุกวันนี้ศรีลังกายังอยู่บนแผนที่โลกไม่ได้หายไปไหนเลยเขาก็เปลี่ยนคนบริหารเขาก็ทำมาค้าขาย นะคะเขาเป็นประเทศที่กำลังมีปัญหาเขาก็จะหาทุนหากลุ่มหาอะไรเข้ามา เพื่อประคับประคองประเทศเขาและในที่สุดเนี่ยนะคะพอมีเม็ดเงินไหลเข้ามา เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยบริหารประเทศไปได้เนี่ย เขาก็ทำต่อค่ะเขาก็ลงทุนเขาก็นู่นนี่นั่น คือมึงแม่งโคตรดีมึงเลิศเลยอยู่ในโลกใบนี้มีมึงดีอยู่คนเดียวไม่ต้องง้อใครไม่ต้องอะไรใครมึงคิดผิดละค่ะ